ชื่อ Podduang นะคะ ชื่อจริง Suphita Chareonwattanamongkhol ค่ะ เป็น Director แล้วก็เป็น Curator ของ joymangallery ในปัจจุบันค่ะ คือเป็นคนมีชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากเพื่อน คือต้องบอกว่าตอนเด็กๆ เรียนเก่งแบบเก่งมากเลยอย่างงงๆ ก็ยังไม่เข้าใจว่าทุกวันนี้คือย้อนกลับไปก็เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอคุณครูที่ดีมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียนเก่งมาก เพราะฉะนั้นคนรอบข้างเป้าหมายพ่อแม่ครูอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเราน่าจะไปในสายวิชาการสายหมอสายอะไรอย่างงี้ แต่เหตุการณ์มันพลิกผันเพราะเรารู้สึกว่าพอเราเข้ามัธยมมันไม่สนุก มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราจำเป็นต้องรู้เรื่องขนาดนี้เลยเหรอ เราจำเป็นต้องรู้เรื่องเลขขนาดนี้เลยเหรอ มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างเงี้ย มันก็เกิดตั้งคำถาม มันก็เป็นฮอร์โมนวัยรุ่นด้วยอ่ะ ก็รู้สึกว่าไม่อยากเรียนแล้ว ไม่ชอบ ไม่อยากเรียน อยากมีอิสระ อยากเลือกได้ แล้วก็พอเห็นเพื่อนๆรอบข้าง ที่เขาเริ่มแบบตั้งเป้าเพื่อจะเป็นหมอ จะเป็นอาชีพในสมัยนั้นน่ะ จริงๆน่าจะรอบข้างเราเนี่ยหมอเยอะมากเลย มีความรู้สึกว่าไม่เห็นอยากเป็นเลย แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เรารีแลกซ์ได้ แล้วก็มีความสุขได้ก็เป็นการวาดรูปศิลปะ แต่ก็ไม่ได้วาดเก่งนะคะ ก็คือ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเรียนศิลปะมันมีอาชีพอะแต่มันทำให้เราหนีจาก เรื่องรอบๆข้างที่มันอึดอัดได้ ตอนเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ ต้องบอกว่า เราเรียนเก่งในสายวิชาการก็จริง แต่ในสายศิลปะ เราน่าจะแย่ที่สุด แย่มากๆ แล้วก็คือ ก็ยังไม่รู้ตัวด้วยนะ <laughs> ว่าไอ้คำว่าแย่มากๆอะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เราก็ยังรู้สึกว่าการที่เราเลือกเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรอะเรามีความสุข เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะห้องสมุด <laughs> เราอยู่ที่นั่นเยอะมากมากแบบมากๆ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่มันมีความสุขอ่ะ มันเดินจากตึกเรียนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความสุข ถ้าเขาไปย้อนถามอาจารย์ก็จะจำ Podduang ได้นะ ในแง่ที่ว่า ทีสีมันก็จะไม่ส่ง มันก็ล่อๆแล่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามีความสุขอ่ะ เพราะว่าตอนที่เราเรียนศิลปะ มันทำให้เรามองว่าโลกเนี้ย เราถึงกับเขียนบันทึกไว้เลยนะ ว่าโลกเนี้ยไม่ได้เป็นสีขาวกับสีดำ มันมีสีเทา เราจำได้ เราจำประโยคนี้ได้เลย แล้วพอเราเรียนเนี่ย เราก็จะไม่คาดหวังเรื่องศิลปะเลย ทั้งที่ในยุคนั้นเนี่ยแบบมันเป็นยุคที่จิตรกรรมศิลปากรเนี่ยมันเต็มไปด้วยความคาดหวังอะ ของนักศึกษา แต่เราดันแย่อยู่แล้ว เราก็เลยไม่คาดหวัง ก็ทำจ็อบทำอะไรมาตลอด ซึ่งเป็นจ็อบที่ไม่เกี่ยวข้องกับศิลปะด้วย ก็เป็นจ็อบที่เป็นพิธีกรบ้างเป็นงานอีเวนต์บ้าง เป็นรับสอนเด็กบ้างเล็กๆน้อยๆ จนเรียนจบ แม้กระทั่งวันที่เรียนจบจริงๆ ก็ ยังเป็นวันที่เราทำงานประจำไปแล้ว การประจำที่เราทำตอนนั้นก็เป็นงานที่เหมือนกับว่าเข้าไปบริหารโรงเรียน เป็นโรงเรียนศิลปะที่ต้องบอกว่าเป็นดินแดนไฮโซในยุคนั้นเลย คือ Emporium ทองหล่อ เซ็นทรัลบางนาอะไรเงี้ย เพราะว่าเราทำงานมาตลอด แล้วเขาเหมือนเขาเห็นอะไรก็ไม่รู้อะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคแบบขอจองตัวไว้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ มันก็เลยเป็นเส้นทางที่ว่าได้มาทำอะไรที่เกี่ยวกับงานจัดการเรื่องราวต่างๆค่ะ เริ่มต้นมาจากการดูแลองค์กรใหญ่ ซึ่งมันใหญ่จริงๆนะ ในวันนั้นนะเราต้องบริหารองค์กรขนาดนั้นนะ เรา research เยอะมาก research ไม่ได้ research กับใครด้วย พูดกับตัวเองอะว่ามันต้องยังไง เราก็ดูวงการอื่นๆวงการเพลงมีแรงบันดาลใจกับเรานะ ถึงแม้ว่าตัวของพ่อด้วงเองจะเป็นคนไม่รู้จักเพลงเท่าไหร่ แต่ว่าเราชอบอย่างหนึ่งที่ว่าเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย คนรวยที่สุดก็ร้องได้ คนจนที่สุดก็ร้องได้ มันเลยทำให้เหมือนแบบว่า เฮ้ยจริงๆแล้วคือศิลปินต้องเป็นที่รู้จัก แล้วก็คือคนต้องรู้สึกกับเพลงของเขาอะ มันเลยเป็นที่มาของคำว่าซื้อเข้าไปแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อด้วยการใช้เงินอะหรือว่าการซื้อด้วยการใช้ใจอะ มันก็เลยทำให้เอ้ยมันต้องได้ดิ มันเลยมีความฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยพอมาพูดถึงเรื่องการซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อด้วยความชอบ การใช้ใจ หรือการซื้อขายโดยใช้เงินก็ตามอย่างเงี้ย เราคิดว่าตัวเราเองไม่ควรทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะนำมาซึ่งการบริหารแกลเลอรี่ การบริหารองค์กร แล้วก็การดูแลศิลปิน ซึ่ง หลายๆคนคิดว่า curator ทำทุกอย่าง หรือควรทำทุกอย่าง ในมุมของพ่อด้วงจริงก็คือว่า คิดว่าเป็นอาชีพที่ไม่ควรทำทุกอย่าง ปัจจุบันนี้มี คนทำงานที่จะเป็นคู่ใจที่ว่าเขาจะเป็นคนดูเรื่องขายงาน เขาจะเป็นคนรับมือกับนักสะสมตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน ไม่ได้มีแค่คนเดียว ก็จะมีทั้งดูแลนักสะสมไทย ดูแลนักสะสมต่างประเทศ แล้วเขาก็ต้องใช้ความสามารถแล้วก็พลังในการขายงาน ไม่ต่างกับเซลล์ที่ขายรถขายบ้านเลยอ่ะ มันต้องใช้ความสามารถแบบนั้น แล้วเราก็จะมีในส่วนอื่นๆด้วยที่เป็นการดูแลหลังการขาย service ทุกอย่างตั้งแต่การส่งงาน การทำ PR การทำข้อมูลทุกอย่าง มันก็เลยนำมาซึ่งเป็น curator ที่สวมหมวกของคนบริหารงานด้วย เป็น director ด้วย ไม่ได้อยู่คนเดียว ก็เป็นหมวกที่เรากระจายไปให้คนอื่นๆ การที่จะทำองค์กรเกี่ยวกับศิลปะ หรือทำแกลเลอรี่ถ้าเราทำทุกอย่างเลย อันนี้เป็นมุมของพ่อด้วงคนเดียวนะคะ เราเชื่อว่า มันไม่มีทางเติบโตอย่างที่เกินคาดหรือมากกว่าที่คิดได้ มันก็คงเติบโตแหละ แต่มันก็คงเติบโต ในพื้นที่ประมาณนึง แต่ถ้าเกิดว่า เราได้มอบ อาชีพให้กับคนอื่นๆด้วยให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาถนัดแล้วก็ทำได้มากกว่าการที่เป็น curator ด้วย ก็ทำให้ศิลปินเหมือนมีคนดูแลเยอะขึ้น แล้วก็จะมีมุมมองหลายๆมุมมากขึ้นสำคัญที่สุดซึ่งมันเป็นความอัดอั้นตันใจมันควรมีอาชีพอื่นๆน่ะ ที่อยู่ได้ในวงการศิลปะนอกจากศิลปิน และก็นอกจาก curator อย่าลืมนะว่ามีแค่ curator กับมีแค่ศิลปินมันไม่มีทางอยู่ได้ มันควรมีอาชีพอื่นๆซึ่งจะมีอาชีพอื่นๆได้ก็แปลว่าตัวของ curator หรือตัวของ director เองต้องให้โอกาสกับผู้อื่นด้วย ในการแสดงความสามารถของเขาอะค่ะอันนี้ก็เลยอยากจะเป็นอะไรที่ได้สื่อสารนะเพราะตอนเรียนอะคือมัน ไม่มีเลยแต่ตอนเรียนมันก็20กว่าปีแล้วนะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีอยู่อะ <laughs> มันเลยเป็นอะไร ที่เรารู้สึกแอบจะสะเทือนใจนิดๆอะทุกอย่างมันจะพูดกันที่ปลายทางอะที่ว่าศิลปินคนนี้มีมูลค่าเท่านี้แล้วมันประสบความสำเร็จแล้วอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้พูดในสิ่งที่มันเป็นก่อนปลายทางอะว่าเขาควรเดินยังไงเขาควรทำตัวยังไงเขาควรเลือกที่จะไปอยู่ตรงไหนถ้ามันมีเรื่องพวกนี้แม้แต่นิดเดียวอะเชื่อว่าคนที่ทำงานศิลปะอย่างน้อยเขาก็ สร้างประวัติแล้วก็สร้าง portfolio ที่ดี และทำให้คนเก็บงานหรือว่างานที่เขาถูกซื้อขายหรือว่าเขาทำขึ้นมามันจะ ไม่ต้องย้อนหลังมาแล้ว เสียใจไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย คือการเป็น curator ของเราจริงๆมันเป็นทั้งคนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลัง อาจจะเรียกว่าเป็น เพื่อนกับศิลปิน เรารู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ด้วยความที่เราทำงานกับศิลปินอย่างปัจจุบันเนี้ยบางคนน่ะทำกับเขาเป็น10กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพื่อนจริงๆคำว่ารู้ใจก็ใช่เข้าใจก็ใช่เห็นข้อด้อยของเขาแล้วก็เห็นข้อดีของเขาในการที่จะนำเสนอออกมาการทำหน้าที่ curator ของ Podduang นะก็คือเราเอาตัวเองอะวางไว้ที่อื่นแต่เราทำหน้าที่เหมือนกับให้ศิลปินอะ สื่อสารกับเราอะเราก็เล่าเรื่องของเขาอะ มันจะกึ่งๆเป็นร่างทรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คงอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกับศิลปินมากกว่าคำว่าคนเบื้องหน้ากับคนเบื้องหลังหมายความว่าเรามีเบื้องหลังเวลาที่เราต้องการให้ศิลปินเนี่ยเขาแสดง power ของตัวเองเนี่ยเราก็จะอยู่เบื้องหลังแต่เราก็จะเป็นที่ปรึกษาคอยคุยแนะนำกับเขาว่าสิ่งนี้ดีนะสิ่งนี้อาจจะต้องแบบเก็บไว้รอบหน้านะหรือว่าสิ่งนี้จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะแต่ความเป็นคนเบื้องหน้าของ curator ก็คือ เราก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมเรียกว่าภาพลักษณ์ไม่ได้ควบคุมว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดูหรูหราหรือยังไงแต่ว่าเราจะไม่พยายามที่เอาอารมณ์หรือความรู้สึกของเราหรือว่าการตัดสินใจอะไรหรือว่าการพูดจาอะไรทำร้ายใครอ่ะเพราะว่ามันมีคนที่เราดูแลอยู่เยอะสำหรับPodduangเองอ่ะคือเวลาเราคุยกับศิลปินเราจะถามเลยว่าเขามีชีวิตยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วเขาตั้งเป้าหมายต่อไปว่ายังไงเวลาเราคุยกับเขาเรื่องพวกนี้ปุ๊บอ่ะเราก็จะ ต้องมาวางแผนชีวิตให้เขาด้วยเราวางแผนชีวิตให้ศิลปินค่อนข้างมีระยะเวลายาวนิดนึงเราไม่ได้แสดงบทบาทความเป็น curator ของเราออกไปมากนะเราจะเป็นคนเบื้องหลังที่สนับสนุนเขาให้มากที่สุดเพราะว่าเราเชื่อว่าเวลาเราเลือกศิลปินเนี่ย เราใช้องค์ความรู้ก็ส่วนหนึ่งในการเลือกที่ว่าเวลาเราดูงานเนี่ยมันก็มีความรู้ติดตัวมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราเลือกศิลปินเนี่ยมันก็คือสัญชาตญาณ ว่าคนเนี้ย คือใช่สำหรับเรานะเขาสำคัญสำหรับวงการศิลปะที่น่าจะแบบขึ้นมายืนแถวหน้าให้คนเห็นได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น curator เนี่ยมันก็เลยมีความสำคัญถ้าเขาเลือกศิลปินที่เหมาะกับตัวเขาอะหรือว่าเขาเองอะสามารถที่จะ support ศิลปินคนนั้นได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการนำเสนอเชิงวิชาการสื่อสารด้านอารมณ์สื่อสารด้านคุณค่ามูลค่าของศิลปินได้ครบถ้วนปั๊บเนี่ยถ้าเกิดว่า curator กับศิลปินมันสัมพันธ์กันอะคือ มัน perfect อะ ก็อยากจะให้คนที่ทำงานศิลปะ หรือว่าผู้สร้างสรรค์ทั้งหลายหรือว่าที่ศิลปิน ได้ มีความรู้เยอะๆศึกษาหลายๆอย่างแบบอย่าเป็นไปตามความเร็วของทุกอย่างที่มันผันแปรค่ะ ให้เราเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องเหล่านั้นอย่างแท้จริงแล้วก็มีเหตุผล แล้วมันจะทำให้เวลาเราแสดงออกมาหรือทำงานศิลปะหรือทำงานร่วมกับใครอ่ะท้ายที่สุดแล้วอะความหนักแน่นแล้วก็การมีความรู้ของเราด้วยมันจะทำให้เรา เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราได้ค่ะ